โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมนาย Yoshi คุงแล้ววันนี้อยู่กันในเกม Resident Evil 4 นะครับ ก็ part เมื่อกี้มีเสียงไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับ โอเค part นี้เหมือนเดิม มาต่อกันเลย part นี้ก็เสียงดังไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วย เอายาเหลือง โอเค thank you ไป let's go ไอตัวนี้น่าจะเป็นบอสนะครับ น่าจะชื่อยูอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ มา โอ้โห แล้วก็ใช้ Killer 7 เมื่อ part ที่แล้วนะครับ ยิงใส่มันโป้ง ไปได้แล้วมั้ง โอเค ซึ่งนี้ก็ผมอาจจะกดปุ่มไม่ทันนะครับผม เนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้เซียน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มันกระโดดมาตรงหน้ากูเลย อือหือเอ้ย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  มึงปล่อยกู ไอ้ห่า เฮ้ย จะตายแล้ว กินยา ก็สามารถรับชมแบบ HD ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมปรับเป็น Full Size แล้วนะครับ เดี๋ยวมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว Killer 7 ความหวังของเรา หันหลังไป เอาไม่มี โอเค ต้องกดปุ่มโหลด โอ้โห โอ้โห หวัดดี เอ้ย หลบได้ กูจะยิงนะ เอา โอ้ เสียกระสุนไปนัดหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็รอด เอาเฮ้ย โอ้โห มา ฮึบ เอ้ย กูกดได้เว้ย ควาย กูเทพเว้ย เร็วเร็วเร็ว let's go เอา เสียวมันกระโดดลงมาดิ เออ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคมตายไอ้สัตว์ แล้วรีบกดปุ่ม มา เกมแรกก็ตกลงไป โอ้ แจ่ม อ้าว อ้าว งั้น เอา งั้น เดี๋ยวกูยิงนี่ เออ ยิงได้วะ เอ้ย เยดโดไม่โคตรโหดอะ ไปเร็ว let's go อ้าว เฮ้ย ไอ้ควย เฮ้ย พ่อมตาย ฟัก เอา เอา เฮ้ย ใช้สไตรเกอร์ อือหือ นายขึ้นไปแล้ว เออ ไปเร็วไปเร็วต้องกดปุ่มไม่ทันเนี่ย ผมก็ ยิ่งสติไม่ค่อยอยู่กับตัวอยู่ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ระยะประชิดนะครับ ขอแนะนำให้ใช้ Killer 7 มึงมาดิมึงมาดิ ใช้มีดฟันแม่ง <laughs> เฮียแม่งจะโหดไปไหนวะ ไปเร็วไปเร็ว อ้าวแล้วกูไปทางไหนเนี่ย อุ้ยด้านหลังเอียดแค่หลบได้ หลบแบบดิจิตอล อ๋อ ไม่ขึ้นไป เออ มันเป็นตัวอะไรวะ ใครรู้ช่วยบอกที แมงป่อง อะไรพวกเนี้ย โอเค ต้องรีบไปก่อนเวลาหมดนะครับ มันบอกไป โอ้ thank you เฮ้ยเฮ้ยหลบได้ เฮียแม่งถ่วงเวลาไอ้สัส ไปแล้วอันที่3แล้ว โอเคปะ จะบอกนะ ถ้ามึงขึ้นมา โอ้โห มันจะทำอะไรวะ แบ่งพลัง โอ้โห อะไรน่ะ กันไกลเหรอวะ เฮ้ย เอาวะ ไทเกอร์ไปแดกก่อน นัดหนึ่ง โอเค แล้วค่อย โอ้ย แม่ง ไอสัตว์ แม่งกระโดดทะลุกล้อง ไอ้เหี้ย มันเป็นตัวอะไรวะ เฮ้ย ไอ้ยะ อย่างงี้กูหลบได้เว้ย ไปเร็วไปเร็ว โอ้โห มึงกระโดดระยะประชิด โอ้โห มันไกลเหรอวะ มึงมาดิ ไอ้ควาย ไอ้หมา อ้าว ไปซะแล้ว กูรีโหลดไว้ก่อน เร็วเร็วยิง โปเช ไปแล้วไปแล้ว กูไปแล้ว อี Let's go let me go ตรงนี้ยาวครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ใช้จอย Xbox เล่นอยู่นะครับ เร็วไปเร็ว โอ้ มึงมา ตัวกูเหี้ย ไป Let's go อ๋อ เฮ้ย โอ้โห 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 เฮ้ย มันไอ้นี่ได้ป่าวะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเร็ว เฮ้ย ไอ้กูไม่สนใจมึงแล้ว กูไม่สนใจแล้ว มึงรีบรีออด ไอ้ควย โอ้โห อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้น เฮ้ย งงอย่างหนึ่ง คือมันกระโดดมันไม่กลัววะ คือแบบกระโดดคือไปก็ทีคือตายนะ แต่ไงอะนะ เออ นาทีชีวิต ใครๆก็ทำได้แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวจะทำการ reload Killer 7 ทางนี้ผมเชื่อว่าคงไปไม่ได้ อ้าว นั่นไง อย่าบอกนะ โอ้โห เฮียมันเป็นตัวอะไรวะ ค้างคาวแม่ไก่ <laughs> ปะวะ ไอ้เหี้ย มึงมาดิ มา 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 สวัสดีครับ สวัสดี นายตายดิ ตายที โอ้โห เปิดลูกกระสุนกูไปนัดนึง มึงมาดิ กูยิงแม่ง สาดแม่ง เฮ้ย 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 โอ้ย ไอ้สัตว์เลย แดกแม่งไปเลย ถ้าไม่พอก็แดกเพิ่ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยว่าว หวัดดี ตายแล้ว เออ เอายังไม่ตายอีก โอ้โห มึงทำอะไรวะ อะไรแผ่แม่เบี้ย แผ่รังสี เออหือ เฮ้ย ระเบิดไฟใช้ได้ปะวะ ลอง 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 ไม่ลองไม่รู้ โป๊ะ อ้าว ตายเลย ไอ้เหี้ย ลองระเบิดไฟตายเลย โอเค อะไรวะ โดนระเบิด เว้ย ระเบิดไฟนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับผม โอ้โห มีประโยชน์มากๆ บ่องตรง โห ขอบคุณมากระเบิดไฟมึงนี่ สุดยอด อะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าประตู ตายไปเรียบร้อยแล้ว Let's go let's me bell ไปเร็วไปเร็ว โอเค ในที่สุดเราก็ชนะบอสได้ ผมรู้สึกว่ามันกากมากเลยนะ หรือว่าเป็นเพราะผมเล่นโหมด easy นะครับ ก็โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อน กูเชื่อมันต้องมีอะไร โอเค นั่นไง เออ ยา อันนึงก็ดีวะ ไปเราไป ตะลุยกันต่อ ผมคงไม่เล่นเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่า เห็นฉากคาเซอร์ part ที่แล้วมันเป็นบั๊กนะครับ ก็คงไม่เน้นเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ก็เล่นสนุกสนุกขำๆไป แต่มันก็ไม่สนุกอะไรมากมายหรอกนะ เออ ขออภัยนะครับ เนื่องจากเป็นหวัด เอา ย้อนขึ้นเช้าอ่ะ มึงไต่แบบเคโทสไหมแต่ว่าไต่แบบปุบปุบ อ้าว โอ้โห ประเด็นครับ ก็ยาวอ่ะ โอ้ ก็ใกล้จะจบกับโปรเจกต์ไปแล้วนะครับ เฮ้ย มันเห็นกูได้เหรอ มึงเห็นกูก็ตายซะไอ้สัตว์ เอาไปดีนาย โอ้ย ของต่ำ ขวานนะครับ ของต่ำ ไม่มีแล้ว กูก็โดนลงมาละ ก็อาจจะรับชมแบบ 720 ป่ะ เพราะผมปรับเป็นไอ้นี่ full size ไม่ได้ปรับเป็น ไอ้นั่นไซส์อะไรสักอย่างนะครับ ก็อาจจะ HD หน่อย โอเค แต่ คือมันอาจจะแหลกนะ ขออภัยด้วย โอเค โอ้ยาเหลือง อ้าว ทำไมไปไม่ได้วะ อ๋อ ทางตัน โอเค ช่างมัน เออ เดี๋ยวกูส่ง ฝ่ายอิชิตันแม่งเลย ชอบตันนักนะ <laughs> ไม่เกี่ยว เอาลงไปเลย มีอะไรปะวะ ไม่มี เอาทางรถไฟเนี่ย เฮ้ย มีให้ขี่รถไฟอีกปะวะ ไม่มีแล้วมั้ง ไป go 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 เฮ้ย ทางนี้มีอะไร คุยของ โอ้โห อะไรวะ เทียซอน เหมือนกับ หินสมบัติอะไรเงี้ยนะครับ เอาข้างหน้าตัวอะไรวะ อ๋อพ่อค้าไอ้สัตว์ตกใจหมดกับยิงแม่งละ โอเค 5,000 โอ้ ขอบคุณ เอา อะไรนะ
Welcome.
Welcome
Got some rare. What are you selling?
ที่ขายไปโอ้
So, <laughs> thank you.
แค่เนี้ย ไอ้เหี้ย อลังการ
What are you buying?
กี่บาทเนี่ย โอเค โห 35 เลยวะ เฮ้ย แป๊บนึง ผม reload วะ เฮ้ย ดีว่ะ ไม่ได้ reload Killer 7 งั้นเราก็